รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
The Destination.
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ The Destination ประทับใจที่ปลายทางค่ะ คุณผู้ชมคะวันนี้ค่ะเอพาคุณผู้ชมนะคะ มาเที่ยวเพลินๆกันที่ย่านชุมชนเมืองเก่าค่ะอำเภอผักไห่ค่ะ ซึ่งอำเภอนี้เนี่ยเป็นอำเภอเล็กๆนะคะ อยู่ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา แล้วก็ที่แรกค่ะที่จะพาคุณผู้ชมไปก็คือ บ้านพักริมน้ำเป็นสไตล์แบบย้อนยุคค่ะ ที่เขามีอะไรน่าสนใจอีกเยอะมากๆ แต่ว่าจะเป็นอะไรนั้นต้องตามเข้าไปดูค่ะ คุณผู้ชมคะและตอนนี้ค่ะเอก็อยู่ที่ TheBankRiverHouse นะคะ แล้วก็ข้างๆเอตอนนี้ค่ะ คุณสุธีหรือว่าพี่ทีค่ะพี่ทีสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พี่ทีนะคะก็เป็นเจ้าของที่นี่นั่นเองใช่ไหมคะจะบอกว่าตั้งแต่เดินเข้ามาค่ะพี่ทีเป็นย่านชุมชนเก่า
ใช่ครับ ครับ ใช่ครับ
พี่ทีคะทราบมาว่าที่นี่เนี่ยคือเป็นธนาคารเก่ามาก่อนถูกไหมคะ
ถูกต้องครับ ที่นี่ก็คืออดีตมันเป็นธนาคารเก่า
ค่ะ
และเป็นที่ฝากเงินของชุมชนแถวนี้บริเวณแถวนี้นะครับ แต่ก่อนนี้เคยชุมชนที่นี่มันมีความเจริญเดินทางทางน้ำแล้วก็ทางน้ำก็หมดไปเขาไปทางบก
ค่ะ
เขาก็ย้ายธนาคารนี้ออกไปข้างนอก
อ่า
แล้วก็ทิ้งที่นี่ไว้
อ๋อ
30 ปีโดยไม่ได้ทำประโยชน์อะไร เราก็เลยมาเจอ
ค่ะ
แล้วเราก็อยากจะเอาตัวธนาคารนี้มาเล่าเรื่องราวในชุมชน วิถีชีวิตชุมชน โดยการเอามาเป็นพิพิธภัณฑ์เรือด้วย และเป็น
ค่ะ
ร้านกาแฟด้วย แล้วก็เป็นที่พักด้วยนะครับ หน้าบ้านเรายังมีแกลเลอรี่ที่มีชีวิตอยู่นะครับ
มาเป็นเฟรมจริงๆเหมือนเป็นภาพแกลเลอรี่จริงๆใช่ไหมคะแล้วก็มาอยู่ริมแม่น้ำ
เป็นเฟรมใช่ครับ ใช่ครับ
ด้วย
ใช่ครับ
พี่ทีคะอย่างที่เห็นเลยนี่คือเป็นธนาคารตั้งแต่ยุคแรกอันนี้พี่ทีทันยุคนี้ไหมคะ
อ๋อยุคต้นผมไม่ทันครับแต่ผมจะทันตรงนี้นะครับ
อ๋อ
ขั้นตอนตรงนี้ผมจะทันตั้งแต่ตอนตอกเข็มนะครับ ผมเห็นคนมาตอกเข็มที่นี่
อ่า
แล้วก็ จำฟาร์มได้ในขณะนั้น แล้วก็ตอนนั้นก็เรายังไม่สนใจอะไรเท่าไหร่หรอกครับถึงก็เปิดเป็นธรรมาก็เคยคุณพ่อให้มาฝากเงินเพื่อจะไปซื้อของในกรุงเทพก็มาก็เอาเงินมาเข้าที่นี่ก็เดินเข้ามาครับ
ค่ะ อ่า คือของ
ผูกพันตอนนั้น
อ๋อ ค่ะ
การคมนาคมทางเรือมันลดลงเขาก็ย้ายไป แล้วก็ทิ้งที่นี่ไว้ประมาณ 30 ปีครับ
อ่าพิธีประทับใจอะไรในส่วนนี้ทำไมถึงเลือกที่นี่
พอดีเราเห็นแม่น้ำน้อยเนี่ยเป็นแม่น้ำที่มีคุณค่า แล้วทีนี้ทางแม่น้ำน้อยเนี่ยมันก็ไม่มีทางที่จะเข้าทางแม่น้ำน้อย
ค่ะ
เราก็เลยอยากทำบ้านหลังนี้เหมือนทางเข้าแม่น้ำนะครับ มันมีทางเข้าเหมือนว่ามีพอร์ตเรือมีท่าเรือมีเป็นที่ให้คนมาพักก่อน
อ๋อ ค่ะ
มาพักคุยกันมาทานกาแฟ มาเล่าเรื่องราวชุมชน มารู้วิถีชีวิตชุมชน แล้วถึงจะเข้าไปในลำน้ำนะครับ
อีกหนึ่งไฮไลท์เลยค่ะที่นี่มาแล้วจะได้เห็นกันก็คือพิพิธภัณฑ์เรือค่ะเรือเยอะมากใช่ไหมคะพี่ที
ถูกต้องครับ
ให้พี่ทีแนะนำเลยค่ะ
ทีนี้เราจะขอแนะนำนะครับเรือในลุ่มน้ำภาคกลางของประเทศไทยมีประมาณ27แบบเราจะอธิบายอันนี้ก็คือว่าเรือเนี่ยเป็นสมัยก่อนเนี่ยชาวเรือเนี่ยเขาจะบรรทุกข้าวหรืออะไรเงี้ยโดยการใช้การลากจูงนี่คือเรือกระแชงหรือเรือเม
อ๋อคือเวลาไปเขาจะไปสองลำเรือลำนี้เป็นเรือขนข้าวใช่ไหมคะแล้วก็นี้เป็นเรือลาก
นะครับ ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับแต่เรือของเราทำจากเรือไม้สักแท้
ค่ะ
ต่อแบบเหมือนเรือจริงมันมีการใส่สลักใส่อะไรด้วยนะครับ
อ๋อค่ะ
ทีนี้ก็จะเป็นเรื่องราวของชุมชนที่นี่คือเรือสองชั้นที่นี่สมัยก่อนเนี่ยมีเดินทางทางนี้เยอะมากมีเรือที่นี่เยอะมากเพราะเป็นการเชื่อมต่อระหว่างเมืองอย่างคนอำเภอวิเศษชัยชาญสิงห์บุรีชัยนาทก็ต้องเดินทางมาที่นี่ผ่านไปที่กรุงเทพมหานคร
อ่า อ่า
ในนี้เรือลำนี้มีความประทับใจผมครั้งหนึ่งก็คือผมก่อนที่นี่จะเลิกกิจการเรือผมเคยขึ้นเรือแบบนี้ไปกรุงเทพมหานครนะครับตอน
ค่ะ จากที่นี่เหรอคะ
จากที่นี่ครับตอน 5 โมงเย็นลำคลองนี่สวยมากแล้วก็ไปถึงท่าเตียน
อ่า เดี๋ยวนะคะนั่งตั้งแต่5 โมงเย็นถึงตี 5เป็นเวลา12 ชั่วโมง
12 ชั่วโมงครับ
นั่งไปตามลำน้ำหุยอยากมีความประทับใจแบบนี้มากเลย
สวยมากเลยครับ สวยมากเลยครับจริงๆแล้วผมอยากจะทำที่นี่ให้เป็น destination ตัวอย่างประเทศไทยเนี่ย สามารถทำการท่องเที่ยวแบบชุมชนวิถีชีวิตชุมชนได้นะครับประเทศไทยคือแลนด์มาร์คหนึ่งในโลกเป็น product สินค้าในระดับโลกเราเพียงไป
อ่า
import คนเข้ามากินมาใช้แล้วกลับไป
อ่า
แล้วก็เป็นการขายผลิตภัณฑ์สินค้าเหมือนกันเราไม่ต้องไปทำผลิตแบบเป็น
ค่ะ
mass product ตั้งโรงงานหลายหมื่นล้าน แต่จริงๆเรามีโรงงานของเราอยู่ในประเทศไทยนี่เยอะไปหมดเป็นหมื่นๆล้านอย่างเช่นคลองแม่น้ำน้อยนี้และประเทศไทยไม่ใช่มีเท่านี้ที่นี่ที่เดียวมีทั้งประเทศเลยครับครับ
ค่ะ จริงๆหลายคนอาจจะมอง product อย่างที่พี่ดีบอกเป็น product mass ทั่วไปที่นำไปขายแต่ความจริงแล้วประเทศไทยเรามี
ครับ
product อยู่เยอะมากจริงๆซ่อนอยู่ตามชุมชนแบบนี้แหละ
ถูกต้องครับ
เหมือนกับที่แห่งนี้ที่อยู่ริมแม่น้ำน้อยก็ถือว่าเป็น
ถูกต้องครับ
product ที่มีมูลค่าแน่นอน
ถูกต้อง
นะคะอยู่ที่ว่าเราเอามาปรับมาเปลี่ยนมาหาจุดเด่นมาหากิมมิคใส่ลงไป
ใช่ครับ
เนาะแบบที่พี่ทีบอกเหมือนกับที่นี่นั่นเองค่ะอันนี้เป็นแค่โซนแรก
ครับผม
ที่เป็นพิพิธภัณฑ์งั้นเดี๋ยวตอนนี้ขอขึ้นไปดูที่พักก่อนได้ไหมคะ
ได้ครับ
ไปกันค่ะ
ถ้าท่านมาพักที่นี่
ค่ะ
ก็จะได้วิวธรรมชาติและอยู่กับธรรมชาติจริงๆคือ
ธรรมชาติมากคืออยู่บนชั้น2เห็นวิวแบบ
ครับผม
ทั่วทิศจริงๆค่ะ
เห็นบ้าน เห็นต้นไม้เหมือนแนวป่าเลยนะครับ
ค่ะ
ไม่มี pollution ไม่มีโรงงาน
อ๋อ
อยู่ที่นี่อากาศดี
The Destination.
ด้วยเจตนารมณ์และความมุ่งมั่นของบริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชนหรือปตท.สผ.ที่จะดำเนินธุรกิจควบคู่ไปกับการสร้างความสมดุลในด้านสังคมและสิ่งแวดล้อมและคุณค่าร่วมแก่ผู้มีส่วนได้เสียเพื่อสร้างการเติบโตอย่างยั่งยืนร่วมกัน เมื่อเร็วๆนี้ในการประชุมสามัญผู้ถือหุ้นประจำปี 2565 ปตท.สผ.ได้ประกาศเป้าหมายและแผนการดำเนินงานการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์ภายในปี 2593 ซึ่งจะมีการดำเนินงานผ่านแนวคิด EP Net Zero 2050 โดยปตท.สผ.จะเลือกลงทุนในโครงการที่สอดคล้องกับเป้าหมาย Net Zero GHG Emission เน้นการลงทุนในโครงการก๊าซธรรมชาติและนำปัจจัยเกี่ยวกับความเข้มของปริมาณการปล่อยก๊าซเรือนกระจกมาพิจารณาประกอบการลงทุนพร้อมทั้งจะพัฒนาเทคโนโลยีเพื่อลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกจากกระบวนการผลิตเช่นโครงการการดักจับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์และนำไปกักเก็บหรือ Carbon Capture and Storage CCS การปล่อยก๊าซส่วนเกินซึ่งเกิดจากกระบวนการผลิตปิโตรเลียมเป็นศูนย์หรือ Zero Routine Flare สำหรับโครงการใหม่ๆรวมทั้งการปลูกป่าทั้งป่าบกและป่าชายเลนเพื่อเพิ่มพื้นที่ในการดูดซับก๊าซเรือนกระจก สำหรับการประชุมสามัญผู้ถือหุ้นครั้งนี้ได้มีมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 อย่างเคร่งครัดและจัดงานในรูปแบบการจัดประชุมอย่างยั่งยืนหรือ Sustainable Event โดยคำนึงถึงการใช้ทรัพยากรให้เกิดประโยชน์สูงสุดและลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมเป็นหลักเช่นลดการจัดพิมพ์เอกสารลดปริมาณการใช้วัสดุย่อยสลายยากแยกขยะและบริหารจัดการอย่างเหมาะสมเพื่อช่วยอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมและส่งเสริมการใช้ทรัพยากรธรรมชาติอย่างยั่งยืนอีกด้วยค่ะ
The Destination.
เชิญครับเดี๋ยวเดินทางขึ้น ทีนี้เป็นตัวรูปภาพที่นี่จะเป็นรูปภาพที่เกี่ยวกับเรื่องชุมชนในลำน้ำที่นี่ทั้งหมดเลยนะครับ
ก็คือตามนี้เลยใช่ไหมคะ
ตามภาพที่อยู่ในลำน้ำเราจะมีภาพของที่นี่เป็นลำน้ำที่นี่จะไม่มีภาพที่อื่นเลย
ค่ะ โอเค
เดี๋ยวสักครู่เราจะพาเข้าห้องนี้ก่อน
ไปเดี๋ยวเราเข้าไปในห้องกันค่ะ
นะครับ ห้องอย่างนี้นะครับ
ห้องเนี้ยพักได้กี่ท่านคะ
จริงๆห้องนี้พักได้2ท่านเป็นห้องที่อยู่ระเบียงเห็นแม่น้ำห้องนอนที่นี่ก็เป็นห้องที่เจ้าหน้าที่แบงค์ทำงานที่นี่ก็นอนที่นี่แล้วลงไปทำงานข้างล่างนะครับ
อ่ะ อ๋อนี่เป็นห้องที่อยู่ชั้น2นะคะแบบแรกที่สามารถพักได้2ท่านด้วยกัน
ใช่ครับ
ฝั่งนี้นะคะ
ก็จะเป็นห้องน้ำที่เราเปิดแบ่งเป็นแบบนี้นะครับ
ขออนุญาตนะคะเป็นห้องน้ำ
ก็ดูโอเคนะครับ
แบ่งเป็น2โซนนั่นเองนะคะ
ครับผม
อันนี้ก็จะเป็น
โซนแห้งกับโซนเปียกนะครับ
กว้างขวางมากค่ะทุกคน
กว้างขวางครับกว้างขวางครับ เดี๋ยวเราจะเปิดห้องออกมาดูธรรมชาตินะครับถ้าที่นี่ถ้าท่านมาพักที่นี่
ค่ะ
ก็จะได้วิวธรรมชาติและอยู่กับธรรมชาติจริง ๆ คือ
ธรรมชาติมากคืออยู่บนชั้น2เห็นวิวแบบ
ครับผม
ทั่วทิศจริงๆค่ะ
เห็นบ้าน เห็นต้นไม้เหมือนแนวป่าเลยนะครับ อยู่กับชุมชนจริง ๆ ที่นี่เป็นพื้นที่สีเขียว
ค่ะ
ไม่มี pollution ไม่มีโรงงาน
อ๋อ
อยู่ที่นี่อากาศดี และที่นี่ก็คือระเบียงยาว
อันนี้ ที่พักห้องนี้อะคะถ้าจะพักนี่ราคาอยู่ที่เท่าไหร่คะพี่
3,000 บาทครับพร้อมอาหารเช้า2ท่านครับ
3,000 บาท พร้อมอาหารเช้า2ท่าน
ใช่ครับ
สัมผัสบรรยากาศแบบนี้คุ้มค่าแน่นอนค่ะ
ครับผม
นี่เป็นห้องแบบแรกเท่านั้นเดี๋ยวมีอีกหนึ่งแบบให้ดูด้วยใช่ไหมคะให้พิธีนำเลย
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับห้องที่ใหญ่กว่าครับเดี๋ยวเชิญครับ
ไปค่ะ
ผมจะพาเข้าไปดูเรือนไม้ที่เชื่อมโยงกับตัวอาคารหนึ่งนะครับ
ค่ะ
ทีนี้จะเป็นห้องที่เป็นห้องใหญ่อยู่แบบเรือนไม้จริง ๆ แล้วก็การตอกไม้ฝาผนังก็เลียนแบบชุมชน
อ๋อ ชุมชนจริงๆ
ครับ เอาลักษณะการทำบ้านแบบโบราณ แล้วก็เอาสิ่งอำนวยความสะดวกเข้ามาอยู่ที่นี่นะครับ
ใส่เข้ามามากขึ้น
ก็จะมีห้องน้ำที่แยกเป็นห้องน้ำใหญ่เลยนะครับ
ฝั่งนี้
ครับผม
อ๋อด้านหลังคือทะลุกัน
ทะลุไปเลยอย่างนี้นะครับ เป็นห้องน้ำแบบนี้นะครับ
ด้านหลังก็จะเป็นแบบสำหรับแต่งตัวนะคะแล้วก็
แต่งตัวมีตู้
ตู้ไม้โบราณ
แล้วก็ โต๊ะเครื่องแป้ง
โต๊ะเครื่องแป้ง
แล้วก็ที่นี่ก็จะเป็นห้องน้ำแบบนี้นะครับ
ขออนุญาตนะคะ
ห้องน้ำห้องนี้ก็จะเป็นห้องที่ใหญ่และ
อ๋อก็จะเป็น2ด้านเหมือนกันนะคะแบ่งชัดเจนมาก2 โซน
กว้าง เหมือนกันครับ ชัดเจนโซนเปียกกับโซนแห้ง
แล้วออกไปด้านหน้าค่ะพี่ที
แล้วก็ไปด้านหน้าเป็นริมแม่น้ำนะครับ
โอ
เนี่ยเราอยู่แบบธรรมชาติทุกห้องเราจะสัมผัสกับแม่น้ำหมดเลยครับ
้ บรรยากาศชิลมาก
ครับผม
อย่างห้องพักห้องนี้ค่ะราคาอยู่ที่เท่าไหร่คะ
4,000 บาท2ท่านครับ
พร้อมกับอาหารเช้าด้วยไหมคะ
อาหารเช้าครับ
2ท่าน
ครับผม
พักได้แบบนี้บรรยากาศดีๆแล้วก็มาสัมผัสกับความเป็นธรรมชาติแบบสมัยโบราณที่มีการประยุกต์รวมกับความเป็นสมัยใหม่มากขึ้น
ครับ ครับผมครับ
เหลืออีกหนึ่งโซนใช่ไหมคะ
เหลือหนึ่งโซนคือโซนคาเฟ่ครับ
เดี๋ยวไปชิมดีกว่าตอนนั้นต้องมีอะไรให้ชิมแน่ๆเลยให้พี่ทีนำไปเลยค่ะ
ใช่ครับ ได้ครับ เชิญครับ
หลังจากที่เรานะคะไปดูพิพิธภัณฑ์เรือมาแล้ว แล้วก็ไปชมห้องพักของที่นี่นะคะ ที่บรรยากาศดีมากๆแล้วเนี่ยยังเหลืออีกหนึ่งโซนก็คือโซนคาเฟ่ซึ่งเมื่อกี้นี้แอบไปดูตรงคาเฟ่มาแล้วเขามีทั้งของคาวของหวานแล้วก็เครื่องดื่ม ไปสั่งว่าเอา signature ของที่นี่ค่ะ ก็เลยจัดมาแบบนี้เลย <laughs> นี่คือ signature เรียกว่าแทบจะทุกอย่างของที่นี่เป็น signature หมดเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันทีละเมนูเริ่มจากของคาวก่อนละกัน ของคาวจานแรกที่เห็นอยู่ตรงนี้นะคะ ก็คือไก่เทอริยากิค่ะ ถัดมาอีกนิดนึงสีสันน่าทานแบบนี้ก็คือไก่อบซอส ชิ้นใหญ่มาก แล้วก็ถัดมานะคะเป็นเมนูกะเพราแซลมอนค่ะบวกไข่ดาวด้วยและนี่เมนูน่าทานอีกหนึ่งเมนูนะคะเป็นเมนูแบบเส้นกันบ้างคือสปาเกตตี้เบคอนพริกกระเทียมค่ะอันนี้เป็นของคาวไปแล้วแบบจัดใหญ่จัดเต็มมากมาดูที่ของหวานกันบ้างครัวซองอัลมอนด์ค่ะมีผักขมอบชีสแล้วก็เป็นเค้กนะคะเค้กสตรอเบอรี่โยเกิร์ตแล้วก็เมนูน้ำที่ <laughs> จัดมาให้แบบทุกแบบเลยก่อนที่เราจะชิมนะคะอาหารทั้งหมดนี้ค่ะเราก็จะต้องล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์กันก่อนค่ะ โอเคพร้อมแล้วเราเริ่มจากเมนูไก่อบซอส เล็งเอาไว้ตั้งแต่ในเมนูแล้วนะคะ ไก่เขานุ่มมากอบซอสมาอย่างดีเลยค่ะทุกคนจานนี้สุดยอด ถัดไปอีกหนึ่งเมนูกะเพราแต่เป็นกะเพราแซลมอนค่ะทุกคน รสชาติจัดจ้านมากค่ะเผ็ดนำแล้วก็มีความแซ่บในตัว แซลมอนคือสดมากค่ะทุกคนสุดยอด อันนี้เป็นเมนูของคาวไปแล้วเดี๋ยวเครื่องดื่มนะคะขออนุญาตถ้าทานหมดเลยเนี่ยไม่ไหวจริงๆ <laughs> เราเลือกแล้วกันเป็นเมนูนี้เป็นช็อกโกแลตลาวาค่ะ สีสันคือเข้มข้นมาก โหช็อกโกแลตเข้มข้นมาก ต่อไปนะคะก็จะไปทานเมนูของหวานกันบ้างค่ะเค้กสตรอเบอรี่โยเกิร์ตค่ะสีสันน่าทานมากแบ่งเป็น layer เป็น4ชั้นด้วยกันนะคะลองมาชิมกัน โหนุ่มมาก สำหรับคนชอบสตรอเบอรี่คนชอบความเปรี้ยวนิดๆนะคะอันนี้ถือว่าได้เลยแล้วก็มีความนุ่มของแต่ละชั้นมากๆที่นี่คืออร่อยทุกอย่างจริงๆค่ะทุกเมนูเลยเอาเป็นว่าตอนนี้เราชิมไปหมดแล้วนะคะเราก็จะทานกันอย่างจริงจังกันค่ะ ค่ะ พี่ดีคะถ้าสมมติว่าคุณผู้ชมอยากจะมาพักผ่อนที่นี่สามารถติดตามได้ทางไหนบ้างคะ
ทางเพจ TheBankRiverHouse หรือติดต่อโดยตรงจากการโทรศัพท์นะครับ
ค่ะ ก็ได้เหมือนกันเดี๋ยวเราขึ้นให้แล้วกันนะ
ครับผม
TheBankRiverHouse นะคะอันนี้เป็นเพจแล้วก็เบอร์โทรศัพท์ด้วยใครที่สนใจก็สามารถแวะมาได้เลยโอเควันนี้ถือว่าได้พักผ่อนนะคะได้ชิมอาหารอร่อยๆแล้วก็ได้เยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์เรือแบบนี้ด้วยนะคะต้องขอบคุณพี่ทีมากๆเลยค่ะที่พาเยี่ยมชมขอบพระคุณค่ะ
ครับ ขอบพระคุณมากครับขอบคุณครับ
ต้มยำกุ้งน้ำข้นหูกุ้งตัวใหญ่มากทุกคน เครื่องต้มยำของเขานะคะคือเข้มข้นมากแล้วก็กุ้งเนี่ยตัวใหญ่มากค่ะสดด้วย
The Destination. The Destination.
คุณผู้ชมคะพาคุณผู้ชมมาอีกหนึ่งที่ค่ะ ร้านอาหารร้านนี้บอกเลยว่าเด็ดแน่นอนไปเข้าไปข้างในกันค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ รบกวนวัดอุณหภูมิสแกนให้ด้วยนะคะ
อ๋อโอเค อันนี้ตามมาตรการโควิดเลยป้องกันโควิดนะคะ
ใช่ค่ะ
เสี่ยเบ้งฟาร์ม by มาดามแอร์นั่นเองค่ะ
ค่ะ
ที่นี่เห็นว่ามีทั้งอาหารแล้วก็มีกิจกรรมด้วย
มี ตกปลาด้วยค่ะ
มีตกปลาด้วย
ตกปลาให้อาหารปลาคาร์ฟ
โอ้โห คุณแอร์คะลมดีบรรยากาศดีมากทุกคนดูหัวตอนนี้ <laughs> ผมปลิวเลย คุณแอร์เดี๋ยวเรามาพูดถึงร้านนี้กันหน่อยดีกว่า
จริงๆเลี้ยงปลาอยู่แล้ว เลี้ยงปลาเลี้ยงกุ้งค่ะ
อ่ะ ค่ะ
และนี้มีเพื่อนที่แบบเป็นแบบเดินสายตกปลาค่ะแล้วก็เลยชวนว่าอ่ะเปิดบ่อตกไหม
อ่า อ๋อ
ค่ะ ก็คือแบบเปิดบุฟเฟ่ต์เหมาคันตั้งแต่7 โมงเช้าถึง5 โมงเย็นเบ็ดคันละ500ค่ะ แล้วก็ตกได้เท่าไหร่ก็ออกได้หมดเลย แล้วก็พอ้มาตกกันเยอะๆก็
โอ
เริ่มแบบจะต้องมีกับข้าวใช่ไหมก็เลยทำร้านอาหารไปด้วยเลยคือเผลอใครมาตกพาครอบครัวมาด้วยพาลูกพาแฟนมาอย่างเงี้ยนั่งรอก็อ่ะทานอาหารไปด้วย
อ่า ค่ะ แล้วตรงเนี้ยมีทั้งหมดเนี่ยกี่ซุ้มกี่โต๊ะ
ตอนเราก็40กว่าโต๊ะอะค่ะ
40 กว่าโต๊ะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวให้คุณแอร์เลือกให้เอดีกว่าว่า
ได้ค่ะ
signature ของที่นี่เนี่ยมีอะไรที่แบบ เด็ดๆแล้วก็อยากให้ชิมบ้าง
ได้ค่ะเพราะวันนี้ก็จัดไว้ให้แล้ว
จัดไว้ให้แล้ว
ค่ะ
นี่นะคะคือกิจกรรมระหว่างที่รออาหารใช่ไหมคะคุณแอร์เป็นหนึ่งกิจกรรมที่สามารถทำได้
ใช่ค่ะ ค่ะ
หูปลาเยอะมากอันนี้มีปลาอะไรบ้างอะคะคุณแอร์
อันนี้จะเป็นทับทิมปลาคาร์ฟค่ะแล้วก็จะมีกุ้งกล้ามอยู่ข้างล่าง
อ๋อที่เลี้ยงกุ้งที่บอกว่าถ้าถึงฤดูจับก็สามารถที่จะจับขึ้นมาได้เลย
ใช่ค่ะ ใช่ เด็กๆชอบ
อ๋อเพราะว่าถ้านั่งริมนี้ที่เป็นโต๊ะแบบเปิดตรงนี้ใช่ไหมก็ให้ได้เลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
โอ้โหคุณแอร์ตอนแรกเข้าใจว่าจะมาไม่กี่อย่างค่ะแต่ตอนนี้คือ
ค่ะ
เต็มโต๊ะไปหมดเลยเดี๋ยวให้คุณแอนแนะนำดีกว่า
เริ่มจากเป็นกุ้งเผาแล้วกัน
ตัวเด็ดของที่นี่เลย
ใช่ค่ะ
กุ้งเผาตัวโตๆนะคะแล้วก็
ปลาเนื้ออ่อนทอดกระเทียมปลาแม่น้ำบ้านเราที่บอก
อ๋อ
ค่ะแล้วก็จะเป็นชูชีปลาขาว
ค่ะ ชูชี
ค่ะ
ใหญ่มากจานใหญ่มาก
แล้วก็จะเป็นต้มยำกุ้ง
นี่เป็นต้มยำกุ้งนะคะถัดไป
กระพงน้ำปลา
ปลากระพงทอดน้ำปลา
ข้าวผัดปูค่ะ
ข้าวผัดปูจานยักษ์มาก
ค่ะแล้วก็จะเป็นปูนิ่มผัดผงกะหรี่ค่ะ
เป็นปูนิ่มผัดผงกะหรี่ค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วก็จะมีอันนั้นจะเป็นสามสหายค่ะเราจะมีแซลมอนด้วย
อ๋อ
ค่ะ
ญี่ปุ่นเล็กๆซาซิมิเบาๆ
ค่ะมีแบบเป็นซาซิมิอย่างนี้ ค่ะใช่
จะเรียกว่า signature ของที่นี่ได้ไหมเนี่ยคือมันเยอะมาก
ค่ะก็เพราะว่าส่วนมากลูกค้ามาเนี่ยในเนี้ยจะต้องมีทุกโต๊ะอย่างหรือสองอย่าง
อ๋อ นี่พูดขนาดนี้แล้วเดี๋ยวขอชิมดีกว่าทุกเมนูเลย
ได้ค่ะ
10 เมนูบนโต๊ะนี้เป็นของเอ ลุยค่ะ มาค่ะเราจะได้เวลาชิมทุกอย่างแล้วนะคะบนโต๊ะนี้แต่ว่าก่อนอื่นค่ะเราจะต้องทำความสะอาดมือนะคะด้วยสเปรย์แอลกอฮอล์กันก่อนค่ะ นี่นะคะเราอยู่ใกล้ข้างๆบ่อปลาจับขึ้นมาแล้วก็กินเลยไม่ใช่นะคะทำมาแล้ว มาค่ะชิมกัน ปลากระพงเนี่ยสดมากแล้วก็กรอบมากๆกรอบนอกนุ่มในจริงๆนะคะแล้วก็น้ำจิ้มของเขาเนี่ยคือแซ่บมากเข้าปากคำแรกคือ จี๊ดจ๊าดเลยค่ะเราไปลุยกันต่อนะคะอีกหนึ่งเมนูข้างๆเลยละกันเป็นต้มยำกุ้งน้ำข้นโอ้โหกุ้งตัวใหญ่มากทุกคน ตัวใหญ่ๆเลย เครื่องต้มยำของเขานะคะคือเข้มข้นมากแล้วก็กุ้งเนี่ยตัวใหญ่มากค่ะสดด้วยโอ้ชิ้นใหญ่ๆเลย โอ้โหกลิ่นกระเทียมหอมมาก ปลาเนื้ออ่อนทอดกระเทียมอย่างเงี้ยเขาไม่ได้มีตลอดแต่ว่าช่วงนี้ค่ะถ้าใครอยากทานก็สามารถมาแล้วก็สั่งได้เลยด้วยมาถึงเขาเรียกสามสหายค่ะก็คือ มีแบบความเป็นญี่ปุ่นญี่ปุ่นเบาๆเป็นซาซิมิเบาๆนี่ กุ้งนะคะ กับน้ำจิ้มซีฟู้ดสูตรเด็ดของเขาเลย ซาซิมิเขาสดมากๆค่ะทุกคนพร้อมกับน้ำจิ้มคุณเด็ดมาก และที่คุณผู้ชมเห็นทั้งหมดนี้นะคะเป็นแค่ส่วนหนึ่งค่ะของเมนูทั้งหมดของที่ร้านนี้ยังมีอีกหลากหลายเมนูที่น่าทานมากๆถ้าใครที่สนใจนะคะก็อย่าลืมแวะมาที่นี่ละกันนะคะเสี่ยเบ้งฟาร์ม by มาดามแอร์ค่ะตอนนี้เดี๋ยวขอจัดการอาหารทุกอย่างบนโต๊ะให้หมดกันค่ะ โอ้โหพี่อาคะวันนี้ถือว่าเต็มอิ่มมากไม่ได้เต็มอิ่มแค่บรรยากาศนะเต็มอิ่มท้องด้วย
ค่ะ
อาหารอร่อยมากๆแล้วก็ที่สำคัญคือได้ทำกิจกรรมด้วยที่นี่นะคะถามพี่แอนนิดนึงดีกว่าถ้าสมมติว่าคนดูรายการของเราตอนนี้สนใจอยากจะมาที่นี่เปิดปิดกี่โมงหรือว่าติดตามได้ที่เพจไหนบ้างคะ
ค่ะก็ร้านเปิดตั้งแต่ 10 โมงนะคะครัวปิด 3 ทุ่มค่ะแล้วก็นั่งได้ถึง 5 ทุ่ม ค่ะร้านจะไม่มีวันหยุดค่ะเพจก็ชื่อร้านเลยค่ะเสี่ยเบ้งฟาร์ม by มาดามแอร์หรือว่าโทรเบอร์ 099 967 4768 ค่ะ
จะบอกว่าใครที่กำลังมองหาสถานที่นะคะที่แบบมาทานข้าวกับครอบครัวในบรรยากาศดีๆแบบนี้ยิ่งใกล้ช่วงสงกรานต์แบบนี้ด้วยนะคะก็อย่าลืมแวะมาที่นี่ละกันกับเสี่ยเบ้งฟาร์ม by มาดามแอร์ค่ะวันนี้ต้องขอบคุณพี่แอร์มากๆเลยค่ะขอบพระคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
และพิเศษค่ะสำหรับแฟนๆ รายการ The Destination นะคะเอก็มีของที่ระลึกมามอบให้ค่ะ เพียงร่วมสนุกตอบคำถาม และคำถามประจำสัปดาห์นี้นะคะ มีอยู่ว่าสถานที่ท่องเที่ยวที่เอพาคุณผู้ชมมาเที่ยวในวันนี้ อยู่ที่อำเภอใดของจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ ระหว่างอำเภอท่าเรือ หรือว่าอำเภอผักไห่ค่ะทราบคำตอบแล้วก็อย่าลืมส่งมาที่แฟนเพจ The Destination ผู้โชคดีนะคะ ก็รอรับของที่ระลึกอยู่บ้านได้เลยค่ะ และตอนนี้นะคะไปชมเฉลยคำถามและรายชื่อผู้โชคดีประจำสัปดาห์ที่ผ่านมากันค่ะ นี่ค่ะคุณผู้ชมทานอาหารเย็นเสร็จแล้วนะคะ แดดล่มลมตกพอดีเลย ที่นี่เขาก็จะเปิดไฟนะคะ ประดับประดาไฟอย่างสวยงามแบบนี้ค่ะ กับเสี่ยเบ้งฟาร์มนะคะ by มาดามแอร์ค่ะ ใครที่มาที่นี่นะคะ ในช่วงเย็นๆก็อย่าลืมแวะถ่ายรูปกันหลังทานอาหารเสร็จก่อนกลับบ้านกันด้วย วันนี้นะคะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทริปค่ะที่เอประทับใจมากๆเลยค่ะ ที่ได้มาท่องเที่ยวที่อำเภอผักไห่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ใครที่เปิดมาชมรายการไม่ทันตั้งแต่ต้น หรือว่าอยากย้อนชมความประทับใจต่างๆ ที่ผ่านมาค่ะ ก็สามารถเข้าไปชมได้เลยที่แฟนเพจ The Destination ประทับใจที่ปลายทาง และกลับมาพบกันได้ใหม่ค่ะ ทาง TNN ช่อง 16 สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
The Destination.